ซอมบี้พระเอกอยากเป็นนักแต่งเพลงอุแม่เจ้าซอมบี้พระเอกอยากเป็นนักแต่งเพลงไม่ธรรมดา ตามหาความฝันแล้วเพื่อนซอมบี้แม่งนะมีการบอกนะกูจำได้นะ มึงอ่ะเคยแต่งเพลง มึงอ่ะร้องเพลงให้พวกกูฟังหน่อยเดแล้วซอมบี้พระเอกก็ร้องเพลงร้องเพลงเพลงอะไรผมจำไม่ได้คล้ายๆกับทำนองเพลงสามัคคีชุมนุมอ่ะมึงนึกภาพตามแล้วกันนะว่าซอมบี้อ่ะร้องเพลงสามัคคีชุมนุมพวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจรักแล้วซอมบี้ตัวอื่นก็ร้องตามพวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานแล้วกูที่เป็นคนดูกูก็นั่งดูพวกมึงที่เป็นซอมบี้ ร้องเพลงกันอยู่ในถ้ำ กู กูต้องรู้สึกยังไงวะกับการที่กูเห็น ฝูงซอมบี้ฝูงหนึ่งกำลังร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันน่ะขอว่ากันที่เรื่องการแสดงบ้างนะครับผมผม